ตั้งแต่รอบ group stage เลยจน survive จนตอนเนี้ย คิดว่าแบบ performance เราเป็นไงบ้าง ตั้งแต่เริ่ม
ก็ ดีขึ้นเรื่อยๆ จากทุกๆ รอบที่เล่นมาครับ ก็พอพยายามปรับตัวมาเรื่อยๆครับ จนรอบนี้ก็ทำได้ครับเข้า grand final
ส่วนตัวพอใจกับผลงานตัวเองไหมครับ
ก็พอใจรอบ <laughs> ไอ Survival Stage มาเพราะว่าลั่นเล่นยังไงยิงยังไงก็โดนตอนนั้นอะ
ถามอันเซนบ้างดีกว่า ผลงานพอใจกับผลงานตัวเองไหมในการแข่งขัน PMGC รอบนี้ เล่นแบบว่าทุกรอบที่แข่งรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ไม่รู้ไม่รู้สึกอะไร
เฉยๆไปแล้วเหรอ
เฉยครับ
ผ่านเข้ารอบได้ก็โล่งไปนิดนึงนะ
ครับ
แล้วในตัวของ IGL เองรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
หมายถึงทีมหรือว่าหมายถึงผม
หมายถึงส่วนตัวพอใจกับผลงานตัวเองไหม
ก็ในรอบนี้ผมก็เอาให้อยู่อะ
นี่
ก็ยิงให้อยู่
พลังของพรีวิน
แผ่นหลังของพี่ชายอะครับน้องๆเข้าใจปะ
อ่าฮะทีนี้
คือไม่มีหมดยุคนะ
เสาหลักนี่
ในส่วนของมอร์แมนพอใจกับผลงานตัวเองไหม
ยังไม่ค่อยพอใจครับ เพราะว่า
นี่
รู้สึกว่ามันต้องทำได้ดีกว่านี้ครับ
ไปเน้นอีกทีที่ตุรกีนะ รอบนั้น
ครับ